ไปกล้องเลยนะ อ่า เปิดแล้วใช่ไหมโอเค อ่าวันอังคารที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าเราเรียนชาติที่สี่คือวัตถุปุเรชาตชาติอ่า มีอีกสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งมีห้าปัจจัยนะแสดงกลุ่มที่หนึ่งอยู่ อ่า เอกสารชุดที่สามสิบเจ็ด อ่า เราใช้เอกสารก่อนนะ โอเคนะฮะ ชาติที่สี่วัตถุปุเรชาตชาติมีปัจจัยเป็นวัตถุรูปหกที่เกิดก่อนและกำลังตั้งอยู่ฐิติปัตตะ นะขณะตั้งของรูปเราเรียกว่าฐิติปัตตะของรูป ปัจจยุบันเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด เจตสิกห้าสิบสองที่ประกอบเว้นอรูปวิปากจิตสี่อาศัยวัตถุรูปเกิดนะ จิตที่อาศัยวัตถุรูปเกิดนั้นนะเริ่มตั้งแต่ปฐมภวังค์เป็นต้นจนถึงจุติจิต ชาตินี้มีหกปัจจัยแบ่งการแสดงเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งนี่มีห้าปัจจัย ยกทั้งกลุ่มเลยนะเหมือนกันหมดเลย กลุ่มที่สองมีปัจจัยเดียวคือปุเรชาตินทริยปัจจัย ชีตก็อยู่หน้าต้นๆอ่ะ นะเราเขียนแล้วไหมนะ
เขียนแล้วค่ะ
จดเพิ่มนิดนึงนะ
เขียนเขียนแล้วเขียนแล้ว
โอเคนะ อ่าเราตอนนี้เราก็แสดงกลุ่มที่หนึ่งอยู่นะ มีอยู่ห้าปัจจัยชื่อสังเกตจะขึ้นต้นโดยวัตถุวัตถุวัตถุหมดเลยเห็นไหม โอเคนะ อ่านะอ่า นิเทศเราเข้ากลุ่มแรกก่อนเลยนะ เรียนชาตินี้เนี่ยมันเป็นรูปเป็นรูปเป็นปัจจัยนะนามเป็นปัจจยุบันทั้งสองกลุ่มเลยนะ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยปัจจัยเป็นวัตถุรูปหก ปุเรชาตินทรีย์เนี่ยองค์ธรรมเหลือแค่ปัจจวัตถุ ไม่มีหาทยะ อ่าไปดูกลุ่มที่หนึ่งเลย อ่าแล้วก็เดินอันนี้เราคงว่าไปแล้วคงไม่ต้องละนะไอ้โครงสร้างเนี่ย โครงสร้างเราเจาะไปที่ปัจจัยแรกนะ ไอ้ยกกลุ่มนี้ให้ดูตัวแรกเป็นหลักนะ
ค่ะ
ที่นิสยปัจจัยเนี่ยเกาะไว้เลยนะตัวอื่นก็มีไม่ไม่มีมั่งละ โอเคนะอ้าวอันนี้ก็พูดไปแล้วนะไม่ต้องละ เข้านิเทศเลยอ่า นิเทศ เรา โอเค เราเราว่าสักเที่ยวสินะข้อหนึ่งนะไอ้ข้อหกขอโทษพร้อมกันนะ จักขายตนังจักขูวิญญาณธาตุยาตังสัพยุตกานันจะธัมมานังนิสยปัจเจนะปัจจโยมัชฌิมายุกะจักขายตนะที่เกิดพร้อมกันกับอตีตภวังค์ดวงแรกหรือตีติปัตตะจักขายตนะสี่สิบเก้าเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่จักขุวิญญาณธาตุและสัพพจิตตสาธารณะเจตสิกเจ็ดดวงที่ประกอบกับจักขุวิญญาณธาตุด้วยอำนาจวัตถุปุเรชาตานิสยปัจจัย ข้ออื่นเราก็เปลี่ยนเอาอ่ะมัชฌิมายุกะโสตายตนะมัชฌิมายุกะคานายตนะมัชฌิมายุกะ ชิวหายตนะมัชฌิมายุกะกายายตนะถูกไหม สำนวนตัวบนเนี่ยเป็นโบราณอาจารย์นะนี่แยกบรรทัดไปแล้วนะ อันล่างเนี่ยหรือตีติปตะ จากขาจนะสี่เก้าถ้าสี่เก้าในอาจารย์ภายหลัง ก็เปลี่ยนเอาอ่ะหรือตีติปตะ โสตายตนะสี่สิบเก้า หรือตีติปตะคานายตนะสี่เก้าชิวหายตนะสี่เก้ากายตนะสี่เก้าถูกไหม แล้วว่าเราแปลสังเกตดีนะเขาเอาบาลีทับศัพท์ไปเลยนะ ทั้งสองอาจารย์นะ ตอนแปลเนี่ยบาลีพูดก็อย่างนั้นแหละถูกไหม แต่เดี๋ยวเวลาจำแนกบทใช้เป็นองค์ธรรม เวลาจำแนกบทนะจำแนกบทและและความองค์ธรรมอ่ะจากขายตนะองค์ธรรมคือจักขุประสาทถูกไหมเดี๋ยวเวลาจำแนกบทจะบอกว่ามัชฌิมายุกะจักขุประสาท แปลทับศัพท์บาลีเราจะได้ไม่สับสนโอเคนะเเราได้เนี่ยข้อเดียวเราก็ได้คุมไปแล้วล่ะ ชี้นี่เราแปลข้อเดียวแต่หนังสือแปลทุกข้อ แล้วเดี๋ยวอีกอีกสามปัจจัยนี้เหมือนเหมือนกันเลยนะห้าข้อแรกเนี่ย ที่ปุเรชาตะ อัตถิอวิคตะ ห้าข้อแรกเนี่ยเหมือนตรงนี้เป๊ะเลย ถูกไหม มองไปเลยนะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องกลับมาแล้วหลังๆเนี่ยเขาก็แปลมันแปลมันแปลแปลมั่งนะเขาบอกแล้วมาเจาะที่นิสยเป็นหลักถูกไหม อ่าทั้งแปลบางทีก็มีบางทีก็มีแล้วก็จำแนกบทด้วยโอเคนะอ้าว สิบเอ็ดเดี๋ยวพูดทีหลัง เอาแล้วนะ อ่า เข้านี่แหละจำแนกบททิศหน้าถัดมาหนึ่งห้าหก อ่า หลักสูตรจำแนกไปข้อเดียวนะข้อที่หก แต่ชี้เราแปลเราเขียนทุกข้อนะ แต่ละข้อละข้อได้หกปัจจัยนะ อ่าเดี๋ยวก็มาคิดกัน โอเคนะ เอาละนะ อ่าเนี่ยหกเจ็ดแปดเก้าสิบรวมแล้วคือปัญจวัตถุนะวัตถุจึงมีหกเรื่องเนี้ยเรียงชาตินี้หกรูปนะตัวปัจจัยถูกไหมฮะ รูปหกรูปหกรูปเรียกว่าวัตถุรูปหก อ่า หกเจ็ดแปดเก้าสิบแต่ละข้อละข้อได้หกปัจจัยนะเนี่ย ไอ้ที่เขียนไว้นี่ไม่ต้องไปเขียนนะ เอาเราเอาเอาห้าข้อแรกก่อนจะได้ปัญจวัตถุเลยเดี๋ยวข้อสิบเอ็ดเดี๋ยวพูดทีหลัง เอาไปเรื่องๆไปข้อสิบเอ็ดจะเป็นหัตถยวัตถุ ถูกไหม เนี่ยนี่ไงหกข้อนิเทศหกถึงสิบนี่ห้าข้อนี่ปัญจวัตถุมันคือเรียกไงก็ได้นะ จากขายตนะก็ได้จากขูวัตถุก็ได้ อ่า สิบเอ็ดก็หัตถยวัตถุ เอาไปดูหนังสือเลยนะฮะเอาได้ละหลักสูตรเลย เจ็ดสิบสามนะ คือไงเราเจาะตัวแรกให้ละเอียดนิดนึงเพราะว่าตัวอื่นเดี๋ยวก็ไม่มีอ่ะ เอาเข้านะหนังสือเจ็ดสิบสามนะ อันนี้เรามาซ้ำเราไปเร็วหน่อยได้เนาะพูดที่แล้วเราว่าไปแล้วหน่อยเนี่ย อ่านิสยปัจจัยเนี่ยมีนิเทศสิบเอ็ดข้อ กับกับสามปัจจัยพิสดารถูกไหมก็ต้องแบ่งข้อกันนะฮะ หนึ่งถึงห้านี่เป็นสหชาตานิสยปัจจัยหกถึงสิบและข้อสิบเอ็ดเป็นวัตถุปุเรชาตานิสยปัจจัยที่เราเรียนวันนี้ตรงนี้แหละ ส่วนข้อสิบเอ็ดข้อเดียวนี่เป็นวัฏฐารมณปุเรชาตานิสยปัจจัยครบแล้วนะฮะ สิบเอ็ดข้อกับสามปัจจัย อ่า เอา อันนี้ก็เข้าเรื่องเลย เห็นไหม คำแปลหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้อ่านในชีตมาแล้วนี่ หนังสือไปทุกข้ออันนี้ไอ้จำไม่หน่อยนะอันนี้ถ้าจำไม่ต้องหน่อยนะตัวเนี้ยมันก็ชอบถ้าถามก็ถามตัวแรกๆนี่แหละ อันนี้เคยออกสอบนะข้อหกข้อหกเนี่ย แต่บางทีไม่ออกออกข้อไหนก็ได้นะมันก็รูปร่างเดียวกันใช่ไหมแล้วบางทีก็ไปออกข้อเก้านะข้อเก้าคืออะไร
ข้อเก้า
ข้อเก้าเนี่ยดูจากนี้หกหกตัวนี้ใช่ไหมล่ะไล่ไปดิ
รักษา
เจ็ดแปดเก้าเป็นอะไร
ชิวหายตนะ
เออชิวหายตนังเออไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเห็นจะว่าจะขายยตนัง เออชิวหายตนังไม่เคยเจอเลย <laughs> ข้อข้อเก้าเคยเพิ่งจะเคยออกเคยออกไม่เป็นไรออกข้อไหนก็ได้เรารู้แล้วใช่ไหมลำดับข้อแต่
เขาถามยังไงเหรอคะ
เราถามว่า จง แสดง พระบาลีและคำแปล พร้อมทั้งจำแนกบทและเนื้อความองค์ธรรม
อ๋อ
แห่งนิสยปัจจยนิเทศข้อที่เก้า
อืม
มาให้ถูกต้อง
อ๋อโอเคค่ะ
ให้ให้แสดงบาลีคำแปลถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่าเมื่อกี้ข้อเก้าอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมเนี่ยอยู่เดียวนะ
ค่ะ
<laughs> เจ็ดใช่ไหมเนี่ยแปดเก้าอยู่นี่นะ
โอเคค่ะ
เออเนี่ย <laughs> มองต่ำมาหน่อย <laughs> พูดเล่น <laughs> เหมือนกัน ก็ให้แสดงบาลีบาลีแปลถูกไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยพระบาลีและคำแปลตรงนี้แหละแล้วก็จำแนกบทและแล้วก็มงธรรม
ค่ะ
เออ สิบคะแนน โอ้ได้ง่ายๆถูกไหมโอเคนะอ้าว เอออ่านสักเที่ยวเดียวมั้ยอ่านอ่านใหม่เที่ยวนึงพร้อมกันหกจักขายตนังจักขุวิญญาณธาตุยา
จักขายตนังจักขุวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานัญจะธัมมานังนิสยปัจจเยนะปัจจโย
ตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง นิสยปัจจเยนะปัจจโย มัชฌิมายุกะจักขายตนะที่เกิดพร้อมกันกับอตีตภวังดวงแรก
มายุกะจักขายตนะที่เกิดพร้อมกันกับอตีตภวังดวงแรก
หรือฐีติปัตตะจักขายตนะสิบเเก้าเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่จักขุวิญญาณธาตุและสัพพจิตตสาธารณะเจตสิกเจ็ดดวงที่ประกอบกับจักขุวิญญาณธาตุด้วยอำนาจวัตถุปุเรชาตานิสยปัจจัย
สิบ
พอโสตายตนะก็เปลี่ยนเอาหน่อยเดียวถูกไหมมันโครงสร้างเดียวกันเลยอะเปลี่ยนเอาสิมัชฌิมนิกะโสตายตนะก็ทับศัพท์ไปเลยถูกไหมฮะ ท่อนแรกเนี่ยก่อนหน้าหรือเนี่ยอันนี้โบราณอาจารย์ คำแปลเรายังไม่รู้เลยเดี๋ยวจะได้บทจะรู้หรือข้างหลังเนี่ยสี่เก้าอาจารย์ภายหลัง สองสองอาจารย์จะอยู่องค์ธรรมฝ่ายปัจจัย ได้ไหมเปลี่ยนเอาได้ไหมเปลี่ยนเองก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ฝ่ายปัจจัยเปลี่ยนสองที่ถูกไหมฮะโบราณอาจารย์อาจารย์ภายหลังใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ค่ะ
ถูกไหมเปลี่ยนเอาใช่ไหม
เปลี่ยน
อ่าเนี่ย
แล้วก็เปลี่ยนจิต
โบราณอาจารย์อาจารย์ภายหลังแล้วก็ปัจจยุบันก็เปลี่ยนเอาอันนี้ก็แก่จักขุวิญญาณธาตุอันนี้ก็แก่โสตวิญญาณธาตุใช่ไหม
เปลี่ยนจิต
ถูกไหมนิดเดียวจำข้อเดียวก็ได้หมดแล้ว เปลี่ยนเอานิดนึง ไม่ได้ไปท่องทุกข้อหรอก
ขออภัย
อ่า
พอดีเอ่อ พี่กุลเขา